โอ้พี่น้อง เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ โค้งที่สามครับผม โอ้ยโครูเลยพี่น้อง เมื่อนี้มาพอกับต้าร์ โนเบรคอีกแล้วครับผมสีผ้ามาใส่บ่วงหนูครับ อยู่ไร่นาคือเก่าครับพี่น้อง ครับพี่น้องพี่น้อง เห็นแล้วครับหูหนูครับผม ครับพี่น้อง หูหนูครับหูหนู เลยเป็นหูเก่ามันครับ มาใส่เลาะแถวเนี่ยครับ นี่หดขี่มันพี่น้องเลย หาหมองใส่กันครับ นี่ครับ มีมันอยู่นะครับมันสำปะหลังครับผมมันสำปะหลังพี่น้อง ใส่ไปเรียบร้อยครับ หาหมองใส่พี่น้อง ล้างแรกพี่น้องเอ้ย ล้างแรกครับล้างแรก ล้างแรกแห้งมัน ใส่ลงนี้เลยพี่น้อง ใส่เลยครับหลังหนึ่ง มีอยู่หาหลังครับ ครับพี่น้องมีหาหลัง ครับหลังต่อไปพี่น้องมา ครับพี่น้องเห็นนี่แหละครับ หูมันครับหูมัน หลังที่สองครับพี่น้องหลังที่สอง ใส่เลยครับใส่เลย พี่น้องครับเห็นนี่แหละครับ เดี๋ยวแจ็คยังหูเก่าหูใหม่ครับพี่น้องเอ้ย คาดว่าจะเป็นหูเก่าเขาใส่ลองเบิ่งครับว่ามันสิมีโตบ่ บ่ลองบ่ฮู้ครับ ครับผมบ่ลองบ่ฮู้ ใส่เข้าไปเลยพี่น้อง มันจะถือเองมันตัว คงกันยังห่างนะครับ กินหนูมาหลายตัวกงตัวนี้ก็ได้มานะครับกงตัวนี้ กงที่สองครับ กันครับ ครับผมเรียบร้อยแล้วครับ กงที่สองครับผม อื่นเช้าเขามายามกันพี่น้องใส่ไว้ครับใส่ไว้ ย่างสามครับ อ่ะพี่น้องตามมา หาบุงอีกเข้า ข้องมันครับข้องมันเว้นควยมันดับตัวนี้ ข้องมันเที่ยวครับผมใหม่ๆเลย ใส่เลยครับคำแล้ว ใส่เลยพี่น้องใส่เลย ลองนี้รอมัน ใส่ข้องมันเลยครับ หนูลายครับพี่น้องแถวนี้หนูลาย ครับข้องมันสุดยอดครับพี่น้อง ครับพี่น้องเหลือสองหลังครับตามมาพี่น้องเลย โอ้พี่น้องขี่หนูครับขี่หนู ครับพี่น้อง เป็นขวายเป็นขวายเลยครับ ขี่หนูพี่น้องขี่หนู มีโตครับมือนี้ เดี๋ยวขวายมันจะใส่แถวนี้บ่จักใส่ตามข้อมันครับมาพี่น้องมา พี่น้อง ขี่ครับขี่มัน ขี่หนูครับ นี่ครับขี่หนูพี่น้องเบิ้งเบิ้ง ครับพี่น้องพี่น้องขี่หนูนี่นี่ นี่เขาใส่ตามข้อมันเลยครับพี่น้องเอ้ย ยังหลังหนึ่งพี่น้องมาตามมา ครับพี่น้อง คว้างครับคว้างมันคือเก่า คำนะครับเป้ามือนี้ ใส่ไปเลยครับ ครับพี่น้องกัน มือนี้สิมาย้ำหนูครับผมใส่ไว้หาลังครับพี่น้องเมื่อวานนี้ พระอาทิตย์ว่าได้ขึ้นอยู่ครับ มาแต่เช้าครับมื้อนี้พี่น้อง ไปพี่น้อง โอ้ยพี่น้องบ่มานครับ บ่มีครับตัวนี้บ่มี บ่มานพี่น้องบ่มานตัวนี้ ปานนะว่ากงแรกแห้งมัน พี่น้องมาต่อไปต่อไป โอ้ย บ่ถืออีกแล้วครับพี่น้องบ่มานขนาดนี้ หมากเปล่า มันบ่ค่อยมีขี้ มันเป็นไงครับแถวนี้พี่น้องหัวหยัดควายเก่าอยู่ครับ โอ้พี่น้อง เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ ของที่สามครับผม โอ้ยโคโลเลยพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ผมมาแล้วมีโตครับ เพราะแท้นี้มันมีขี่อยู่นะครับ ครับขี่หนู นี่ครับนี่นะครับล้างที่ซีครับล้างที่ซี โอ้บ่หมานครับพี่น้อง บ่ถือครับตัวนี้บ่ถือ บ่ถือครับพี่น้องบ่ถือ พี่น้อง ของสุดท้ายครับ มาพี่น้องมาถึงแล้วพี่น้อง โอ้ครับพี่น้องเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว โอ้ยพี่น้องมาฟังเสียงมันห้องนี่ เห็ดคูรูครับโอ้บ่ใหญ่ปานใดครับตัวนี้ มันหมานครับมันหมาน หนูนาครับหนูนา ครับผมพี่น้อง ว่าเนี่ยมาใส่หนู เพราะว่า มันหลายครับแถวนี้ก็เลยมาลองเบิ่งครับผม มานจบเจือพี่น้องเอ้ย มาเอากงมาหากงครับหาหลัง เอามันใส่นะครับ มันสับปะหลังเฮานี่นะครับ หักใส่ ได้สองครับผม มื้อนี้